นี่ของจริงปีที่แล้วอ่ะ
ของจริงนะเนี่ย
<laughs> ใช่
โอ้โห
อันนี้เราปลูกไม่ทันก็เลยเอาต้องเอา
เนี่ยลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก <laughs> ใช่ใช่
แต่ลายนี่หวานนะครับเนี่ย โลเท่าไหร่ตอนนี้นะ
อันเนี้ย
ลองชิมหน่อย <laughs> ขอชิม
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้ชิมเนาะ
พันธุ์อะไรนะสีแดงเนี่ย
อันนี้เป็นเพาะเมล็ดค่ะอ่าชิมได้อ่ะชิมได้
<laughs> ลองสักลูกดิ
ใช่อันนี้เขายังอายุยังไม่ได้ก็ยัง เขาอันนี้ก็ก็แก่แล้วค่ะน่าจะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไออินทผลัมเนี่ยอาชิม
โอ้
อืม
ทำไมมันเหนอะๆ
เออทานอาหารเครื่องดื่มได้ครับ เดี๋ยวลมมาแต่ข้าวกำลังเขียวเนาะ
แล้วก็ ให้ได้ถ่ายรูปกัน
ทางนู้นหอคอยบรรหารนะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยมาที่ตำบลสนามชัยนะครับมาพาเพื่อนๆมา ชมสวนอินทผลัมนะครับผม ตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตองตองสองอินทผลัมนะครับผม ไปชมกันเลยนะครับไป เน่เน่ พาเน่เน่มาเที่ยวไปมีอะไรกินไหมลูกนี่นะครับเดี๋ยวไปหาหน้าปาดก่อน เจ้าของนะครับตอนนี้ก็ เตรียมรับ นักท่องเที่ยวนะครับผม เสาร์อาทิตย์มาได้นะครับผมตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี สวนอินทผลัมตองสองนะครับผม ตอนนี้ ปรับปรุงใหม่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ยังไงเงียบเงียบเหงา
วันนี้คนไปแทบกลับกันหมด
อ๋อแขกเพิ่งจะ
เขากลับกันหมดแล้ว อ๋อมาช่วงบ่าย เพิ่งเช้าไม่ได้มา
อ๋อจ้าคือค่ะ
พรุ่งนี้เยอะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็เยอะแน่นอน
ไปสิไปเล่น
นี่ครับ
แต่เขาไม่
บรรยากาศดีนะเนี่ยมีทำใหม่ มาปีที่แล้วยังเมืองไม่ทำตรงนี้เนาะ
ใช่มีทำร้าน
ปรับปรุงเรื่อยๆนะครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีอุ้ยมือสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่คนกลับหมดแล้ว
ค่ะกลับไปแล้ว
มันมาช่วงบ่ายเนาะ
ค่ะช่วงบ่าย
เมื่อเช้าติดธุระเลยไม่ได้มา
ค่ะว่าเช้าคนเยอะอยู่เยอะค่ะเยอะค่ะ
คนเยอะไหม ตอนนี้เริ่มตัดเรื่อยๆนะครับ
ก็พอมีบ้างแต่ว่ายังไม่ยกช่อนะพอแต่พอมีเล็มได้บ้างอยู่จ้ะ
อืม ยังไม่เยอะ เปิดสวนเมื่อไหร่นะ
วันที่สิบสามกรกฎานี้
อ๋อจะถึงแล้วใกล้ๆเยอะนะ
จะถึงแล้ววันเสาร์หน้านี้แหละค่ะอีกอาทิตย์หนึ่งจ้ะได้เยอะอยู่
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเชิญด้านนั่งด้านในเลยค่ะ
เดี๋ยวพาชมกินอะไรไหมลูก มีอะไรกินไหม
เก่ง
น้ำชาไก่มุกมีไหม
มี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 
มีเป็นน้ำปั่นค่ะชาเย็นชา
เออ
ใช่
เนเน่สั่งเลยลูกชมร้านกาแฟ
ผลไม้ห้อย
ชานมสีส้มนะ ชานมนะ
ผมมีชาเขียวไหม
ไม่มีค่ะพี่มีชา
ชานม
ชาไทย
เออชาไทย
ชาดำ
จ้ะ
พี่ป่าต้องเอาชาเขียวมาลง เอาเป็นอะไรดีคะชาไทย
เออชาไทยก็ได้ครับ
ปั่นไหมคะ ไงก็ได้อยู่แล้ว
เน่ปั่นไหม
ใส่มุกด้วย
ชาเขียว เป็นอันนี้
ชาชา กินเลย จ่ายเองนะ <laughs> ตังมาไหม
ไม่
อ่าขอบคุณมากครับผมจ้าขายดีๆนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนั่งกินแป๊บนึง
เออนั่งกินกล้องให้
<laughs> ครับผม นี่ครับบรรยากาศครับผม ตองสองอินทผลัมตำบลสนามชัยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ติดทุ่งนานะติดจังหวัดเลยครับผม ตรงนี้จะมองเห็น อ่าหอคอยนะครับผมหอคอยบรรหารเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้นักป่าเดินพาชมนะครับผมเดี๋ยวคร่าวๆก่อน เนี่ยครับหอคอยอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวตรงน้อยขอ พักกินน้ำแป๊บนึง อ่ะ อืมลมเย็นๆครับ ยังพ่อป่ะเยอะจัง
ของเนเน่
อ้าวตรงนี้เนี่ย ขยำ ลมเย็นๆครับเนี่ยตอนตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่าแล้วนะ ตรงนั้นมาช่วงบ่ายนะเช้าเช้าจะคนจะเยอะวันนี้วันเสาร์วันที่หก กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับผม เปิดสวนวันที่สิบสามนี้นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเจ็ดวัน เปิดสวนคนก็จะเยอะนะครับตรงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
เดินดูด้วย
เดินดูก่อนกันได้ครับผมไปเดี๋ยวน้าปาด
โอเค
พาเดินชมครับผม ตอนนี้บรรยากาศทุ่งนากำลังเนาะ
ค่ะ
ข้าวกำลังเขียว
อันนี้ข้าวก็เริ่มประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์ละข้าวก็เริ่มสวยแล้วแล้วก็ลมก็จะพัดเย็นๆแต่บางวันถ้ามีอากาศเหมือนฝนจะตกก็จะมีร้อนนิดนึงแต่ก็ไม่นานเนาะ
ครับ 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 ครับ
ก็จะมาเราก็เตรียมบรรยากาศเอาไว้ให้ถ่ายรูปกันอย่างเช่นต้นมะม่วงอะไรแล้วก็มีประดับประดานิดหน่อย
ครับ สวยงามกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วมายังยังไม่เรียบร้อยดี
ใช่ ใช่
อันนี้ก็
เราก็เตรียมเตรียมเอาไว้ให้ค่ะว่ามีคนมาเที่ยวจะได้มีมุมถ่ายรูป
ทำเพิ่มเติม ครับ ครับนั่งพักเรียนสบาย
น่ารักน่ารักใช่ค่ะ มีมุมถ่ายรูป
ร่มรื่นเนาะ
ใช่ค่ะก็จะร่มรื่นเป็นเป็นธรรมชาติค่ะเพราะเราก็ไม่ได้เน้นตกแต่งอะไรมากมายให้เป็นเน้นเป็นธรรมชาติซะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
เป็นทุ่งนาเป็นสวนผสมผสานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะ ก็ได้มาเที่ยวมาพักผ่อนกันแล้วก็มานั่งทานอาหารกัน
เที่ยวพักผ่อน ใช่บรรยากาศดี
ใช่บรรยากาศดี เผื่อใครเบื่อเบื่อเนาะ
อืมปีที่แล้วยังไม่ใหญ่เท่านี้นะ
ใช่อ่ะปีนี้ก็โตขึ้นมาอีกหนึ่งปี
เนี่ย ป่าก็เยอะ
ปลาเยอะค่ะปลาก็เยอะ ก็มีซุ้มเดินเล่นเพลินๆให้ได้ถ่ายรูปกันค่ะ
ครับผมถ่ายรูปได้เนี่ย ตอนนี้มีไอ้ ต้นไม้จำหน่ายไหมปีนี้
อ๋อปีนี้ก็มีแต่ ก็ยังคงไม่เยอะมากเท่าไหร่นะเพราะเริ่มเพาะเองปีนี้จะเพาะเองซะส่วนใหญ่
ครับ อืม ครับผม
ใช่ ทีนี้บุคลากรเราน้อยด้วยก็เลยอาจจะน้อยนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ
ความพร้อมของเราก็พยายามเต็มที่
ช่วยๆกันเนาะ
ค่ะ
เนี่ยก็มาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาทั้ง
ค่ะแขกก็เข้ามาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆจะเช้าๆจะเยอะเนาะ
ใช่ ใช่ช่วงเช้าก็จะเยอะอันนี้
นี่ของจริงหรือเปล่า <laughs> ของจริงแล้วเนี่ย
อันนี้ของจริงปีที่แล้วอ่ะ <laughs> ใช่
เออ โอ้โห
อันนี้เราปลูกไม่ทันก็เลยเอาต้องเอาของปีที่แล้วมามามาเสริมด้วยให้ให้ดูแต่เขาก็คือจริงเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า
อ๋อ ของจริงเนี่ยอ๋อของจริงนะครับ
ของจริงเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเราเอามามา
อ๋อ
มาเติมช่วยให้ดูเยอะ
สวยนะ ดูหน้าหน้า
ใช่ค่ะ เพิ่มเติมอันนี้เราก็เพาะกะเพราเอาไว้จำหน่าย
ครับ นี่กะเพรา
ช่วงเปิดสวนใช่
ครับ
ก็เริ่มเริ่มขึ้นแล้วล่ะก็พอได้อยู่
ครับ ตอนนี้ออกออกดกไหมครับปีนี้
ปีนี้
อินทผลัม
ปีนี้ออกส่วนหนึ่งเนาะออกส่วนหนึ่งต้นที่ใหญ่ๆปีนี้น่าจะเป็นที่สภาพอากาศด้วยหรือไงก็จะจะน้อยนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
ผลผลิตก็จะน้อยนิดนึงแต่พอดีก็จะมีต้นเล็กที่ปลูกใหม่เสริมขึ้นมาก็จะได้รุ่นรุ่นที่ปลูกใหม่ที่ออกปีแรกก็จะดก
ครับ อืมครับผม
ค่ะ ก็จะได้ได้รุ่นใหม่เนี่ยค่ะ
ครับ นี่ครับมุมถ่ายรูป
ค่ะก็มีมุมถ่ายรูป
ปลาก็เยอะนะ
ปลาเยอะค่ะ
นี่ครับบรรยากาศ
ก็จะมีไปตามทุ่งนู้นค่ะเราเดินไปนู้นก็จะเป็น
ครับ เป็นทุ่งนา
เอ่อเป็นทุ่งสวนมะม่วง
อืมม่วง
อ่าเป็นส่วนเดิมที่ทำมะม่วงอยู่ก็ยังมีให้ได้ถ่ายรูปกันดูแบบ
ครับ ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เป็นทำกิ่งเนาะ
เป็นสวนมะม่วงค่ะ
สวนมะม่วงครับกิ่งมะม่วง
มะม่วงค่ะ เป็นมะม่วง
อันนี้ก็ อินทผลัมอินทผลัมลงเนาะ
ค่ะก็มาเปลี่ยนเป็นอินทผลัม
ครับ ตอนนี้ประมาณกี่ต้นแล้วครับนะ
ปีนี้ได้ประมาณสี่สิบต้นนะ
รวมรวมแล้วประมาณกี่ต้น
ใช่แต่ถ้าต้นทั้งหมดเลยก็ประมาณร้อยหนึ่งแต่ว่าปีนี้ผลผลิตน่าจะอยู่ที่สี่สิบต้น
ร้อยนึง อืม
ใช่สี่สิบต้นค่ะ
ครับ แต่ปลูกเสริมเรื่อยๆเนาะ
ใช่ก็มีพันธุ์ที่ เอ่อเป็นเพาะเมล็ดถ้ามีรสฝาดเราก็จะเปลี่ยน
ครับ
พยายามเอาเอาที่มีรสชาติฝาดๆเอาออกต้องการให้รสชาติดีๆต้องการให้คนที่เข้ามาในส่วนของเราอะประทับใจกับรสชาติเอ่อการบริการแล้วก็สถานที่คือมาแล้วแบบเออเขามีความสุขแล้วก็ได้ผลไม้ที่รสชาติดีกลับไปที่ถูกใจเขานะต้องการทำให้ถูกใจลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเราค่ะ
อืม ครับ ครับ จ้ะ ครับปรับปรุง ครับผมครับ ครับ ปรับปรุงทุก ทุกปีเรื่อยๆนะครับ
ปรับปรุงอยู่เรื่อยๆค่ะทุกปีค่ะปรับปรุงอยู่เรื่อย
นะพาชม ตอนนี้พันธุ์อะไรออกเยอะครับใบฮีออกแล้ว
ค่ะ บาฮีค่ะบาฮีออกเยอะ
อืมโอ้ยลูกสวยนะเนี่ย
ก็จะมีบาฮี ค่ะ
เนี่ย ลูกใหญ่กว่า
ปีนี้จะ
ลูกใหญ่ไหม
อ่ายุคใหญ่กว่าปีที่แล้วใช่ใช่ใช่
ใหญ่กว่าปีที่แล้วเนี่ย ไอ้ลูกสวยมากเลยเนี่ย
อ่า
แต่ต้นมันสูงไหมปีที่แล้วยังยัง
อ่าใช่ใช่ปีนี้ก็สูงขึ้นไปอีกประมาณห้าสิบเซนเนี่ยค่ะ
เออสูงกว่า ปีที่แล้วยังเดินยังกิ่งกิ่งยังลากดินอยู่
ปีนี้ก็ต้นนี้ก็จะลูกใหญ่
เนี่ยลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก <laughs> ใช่ใช่
<laughs> แต่ลายนี่หวานนะครับ เนี่ย โลเท่าไหร่ตอนนี้นะครับที่สวน
ที่สวนก็อยู่ที่สามร้อย
อืม
จ้าก็ราคาไม่แพงสามร้อยบาทใช่ใช่
ลูกใหญ่เนาะ แล้วตัวแดงลูกแดงมี
ลูกแดงก็มันมีโคเนซี่ออกก่อนเขาแก่ก่อนก็จะหมดไปก็จะมีรุ่นใหม่ที่ออกมา
ได้ยัง ครับ อืม
ตอนวันเปิดสวนเราก็ยังมีสีแดงอยู่ใช่ใช่ใช่
มีสีแดงอยู่แต่ มันน้อยเนาะมีส่วนน้อย
มีน้อยนิดนึงค่ะ
แต่บาฮีจะเยอะเนาะ
สีแดงน้อยนิดนึง ใบจะเยอะค่ะ
มาได้นะครับผม
อ่ายังมาเที่ยวได้อ่ะ
มาเที่ยวได้นี่มาถ่ายรูปมากินอาหารทานอาหารได้ครับแล้วก็ ชิมได้แล้วก็ถูกใจก็ตัดไปได้เลยครับสดๆได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ตอนเปิดสวนเราตัดได้เลยค่ะ
ครับ แต่ลูกใหญ่ปีนี้
ใช่ปีนี้ลูกใหญ่
<laughs> ปีที่แล้วยังลูกลูกไม่ใหญ่เท่านี้นะ
ลูกลูกอ่าใช่ใช่ อันนี้ก็จะเปิดไม่มากนะเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวเผื่อฝนตกเราจะปิดไม่ทันไงคนเราน้อยเรามีร้านอาหารด้วยก็เลยว่าเปิดไม่มากค่ะเปิด
ครับ อืมปีนไม่ทันเนี่ยมีฝน ครับ เปิด
เพราะเดี๋ยวพอเผื่อฝนมาเราจะต้องรีบมาปิดเดี๋ยวจะแตก
<laughs> ปิดไม่ทันนะ
เรามีสีแดงที่ว่า อ่าตอนเนี้ย รสชาติดีมาก
ครับ
แต่ว่าปีนี้ด้วยว่าเราก็ เป็นคนขี้งกเนาะเอาไว้มากเกินไป
ครับ เอาหมดเลยใช่ไหม
ก็เลยลูกก็จะเล็กไปหน่อยแต่รสชาติอร่อยมาก
อันเนี้ยครับโอ้โหลูกสวยนะ
เนี่ยค่ะ ใช่ใช่สีแดงอันเนี้ย
ลองชิมหน่อย <laughs> ขอชิม
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้ชิมเนาะ
พันธุ์อะไรนะสีแดงเนี่ย
อันนี้เป็นเพาะเมล็ดค่ะก็เลยยังไม่ได้ตั้งชื่อเขาเลยว่าจะให้ชื่ออะไรดี
อืม อืมอ๋อพันธุ์ใหม่เลยเนี่ย
พันธุ์ใหม่เลย ปีที่แล้วลูกใหญ่ค่ะปีนี้ด้วยความที่ว่าเราเอาไว้มากเกินไป
อืม ครับ
ลูกก็เลยเล็ก
อืม
เล็กไปหน่อย แต่เขารสชาติเขาจะไม่มีฝาดเลยต้นนี้
หวานนะ อืมไม่ฝาดเลย
ไม่ฝาดเลยค่ะ
ลองกินอ่ะ
นะ
อ่าเดี๋ยวให้
ลองนะ
คนชิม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 อ้าวชิมหน่อยค่ะ
อืมชิม
เป็นไงบ้าง
หวานนะ
<laughs>
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเลย <laughs> อันนี้เขาจะไม่ฝาดไม่ไม่ติดฝาดเลยอันนี้ไม่ฝาดเลยรสชาติดีแล้วก็เนื้อนิ่มกินนิ่มมาก
อร่อยไม่ไม่ฝาดเลยนะ อืม เพาะเองผสมเองเนาะ
ใช่ใช่ เมื่อปีที่แล้วลูกใหญ่อ่ะปีนี้ฟาร์มที่ว่าเอาไว้มากเกินไปลูกก็เลยเล็ก
อืม ครับ
อ่าก็เลยกลายเป็นว่า อ่าได้ปริมาณเยอะ
ปริมาณเยอะ
ปริมาณที่เยอะแต่ลูกก็เลยด้อยลงมา
ครับ
ค่ะ
ถ้าถ้า ถ้าลูกมันน้อยก็จะโตเนาะ
ใช่ลูกน้อยก็จะโตแต่ด้วยว่าเอาไว้
แต่ก็ได้ดีได้ได้ปริมาณเยอะ
ได้ปริมาณเยอะ <laughs> แต่แต่ลูกเล็กไปหน่อย
<laughs> เพราะสี ครับแต่สีแดงมันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีต้นมี เค แอล แดง
เขียวแดงเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้างหน้านั่น
ใช่อยู่ด้านหน้า
ต้นรับแขกเลยตรงนั้น
ใช่อยู่หน้าบ้านพอดีเลยได้ถ่ายรูป
<laughs>
<laughs> เวลาใครมาก็ได้ถ่ายรูปต้นหน้าบ้านนะใกล้ๆค่ะไม่ต้องเดินไกลถ้าคนที่ชอบเดินถ่ายรูปในสวนก็ได้เลยค่ะก็เดินเข้ามาด้านใน
ถ่ายรูปตรงนั้นแหละ <laughs> ครับ นี่ครับ ครับ
เราก็จะพยายามทำให้เขาได้เดินสบาย
อืม เนี่ย ชิมได้ไหม
ๆอ่าชิมได้อ่ะชิมได้
<laughs> ลองสักลูกดิ
ใช่อันนี้เขายังอายุยังไม่ได้ก็ยังมีติดฝาดนิดนึงอ่าแต่กรอบมากเนื้อเยอะ
อืม อืม
มีฝาดยังยังติดฝาดนิดนึงใช่ค่ะ
กรอบๆนะ จะหวานแล้วเนี่ยยังฝาดแต่ฝาดนิดนึง
ใช่ค่ะ
อืมกรอบมากเลย
<laughs> ใช่ใช่เนื้อเยอะเนื้อเยอะ
ไม่เยอะ
ใช่
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่เนื้อเยอะ
เนื้อที่สี่ไร่เนาะ
สี่ไร่ค่ะสี่ไร่สี่ไร่
ประมาณสี่ไร่อะ แต่ก็ขยายเรื่อยนู่น
ใช่ใช่
กวางนู้นโตแล้วนะ
อันนั้นจะเป็นตัวผู้ค่ะเพราะตัวผู้เอาไว้ค่ะเป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่
อืม อืม ให้ผสมกัน
ใช่ค่ะเราจะได้ไม่ต้องไป ไปซื้อเกสรที่อื่นมาเพราะเรามีของเราพร้อม
อันนี้ผสมเองเลยครับนะ
ใช่ใช่ค่ะทำเองหมด
ทำเองเลย
ใช่ มีสีแดงอันนี้ก็แก่แล้วค่ะ
สีแดง
เค แอล แดง
เขียวแดงนะ
จ้ะ
อืม ช่อคงใหญ่น่าดูเลย
ใช่ใช่
ปีที่แล้วผมมาชิมตัวนี้จะหมดแล้ว
ใช่ใช่ชิมวันนี้ได้เลย
ก็ตรงนี้แหละ
แล้วเก็บเก็บองุ่นองุ่น เขาอันนี้ก็ก็แก่แล้วค่ะน่าจะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไออินทผลัมนี่ลูก
อินทผลัมนี่แหละค่ะ
แต่พันเคเอาแดง
เค แอล แดงลูกจะไม่ค่อยโตมาก
อืม
ด้วยด้วยว่าเขาจะดกด้วยเลยถึงมันจะไม่ค่อยโตมาก
เฮ้ย อาชิม
โอ้
อืม
ทำไมมันเหนอะ
อ๋อบางที
อืม หวาน
<laughs>
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน
อร่อยครับอร่อยครับเนี่ย
อืม ชิมได้อันนั้น
มาได้นะครับผม
ดูได้อ่ะดูได้เลยค่ะ
อินทผลัมตองสองนะครับ
ค่ะ
ตำบลสนามชัยอำเภอเมืองสุพรรณบุรีครับพี่น้อง มาเที่ยวมาชมได้ครับ กำลังเปิดสวนเปิดสวนสิบสามนะครับผม นี่ตรงนี้ก็เป็นเพาะ
ใช่มีมีแม่เล็กๆน้อยๆอ่ะ
เพาะกล้านะ พื้นที่สวยงามนะครับผมร่มรื่นนะเพื่อน มาได้นะครับบรรยากาศดี นี่จ้ะ
อันนี้ด้านนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปรับปรุงเพราะว่าต้องเตรียมที่ตรงนี้ยังไม่ได้เตรียม
อืม อืม
ยังไม่ได้เตรียมที่อ่าเป็นที่จัดวางอะยังไม่ได้ตัดเตรียม
ตรงนี้ก็ต้องเป็นที่วางก็ จัดวางเนาะ
ก็ประมาณ
ครับ
อีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม
อีกอาทิตย์หนึ่ง
พอดีติดเปิดสวนติด
เปิดต้นพอดี
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ตรงนี้เป็นร้านเนาะนี่ครับ
เป็นร้านอ่ะเป็นร้าน
นั่งเลยลูก
ได้ได้ได้ เป็นร้านมีทานอาหารที่นี่ได้ค่ะมีเครื่องดื่มมีอาหารพร้อม
ครับ เครื่องดื่มอาหารพร้อมน้ำพร้อมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศ ข้างทุ่งนาเนาะ
ข้างทุ่งนาค่ะทุ่งทุ่งค่ะบ้านทุ่งบ้านทุ่ง
<laughs> ลมเย็นสบายตรงนั้น มาได้นะครับนี่รับประทานอาหารหรือกินทำสั่งมีเนาะ
ค่ะมีอาหารตามสั่ง
ขนมจีนวันเปิดสวน
<laughs>
<laughs> เข้าไปชมได้เลย <laughs>
มุมน้ำ
เดี๋ยวโดน นี่ครับบรรยากาศครับ นี่ร้านน้ำนะครับสวยงามครับ
อืม
เนาะ แล้วก็นู่น
ใช่
ซุ้มนั่ง
ผมนั่ง
รับรับลม
ใช่ค่ะ
เย็นสบายครับ
ใช่ค่ะ เย็นๆลมก็จะพัดเย็นสบาย
นี่ก็เป็นซุ้มนั่งทานทานอาหาร
เป็นซุ้ม ใช่ค่ะ
เออทานอาหารเครื่องดื่มได้ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลมมาแต่ข้าวกำลังเขียว
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ยังมีมุมถ่ายรูปให้นะคะใครยังไม่เคยมาก็ยังมีมุมถ่ายรูป
ครับ อืม
ทุ่งนา สวยๆนี่ค่ะ
นี่ครับ
มีต้นตาลเป็น
เนาะ
ให้ได้ถ่ายรูปกัน
ทางนู้นหอคอยบรรหารนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
มองไปไกลๆก็จะพบ หอคอยบรรหาร
ใกล้ๆกับ อีกประมาณ โลสองสองโลเท่านั้นมั้ง
ใช่ค่ะ ประมาณสองกิโล
ใกล้กันประมาณสองกิโล
ใช่ ห่างตัวจังหวัดประมาณสองกิโลค่ะมาง่ายค่ะ
ครับ มาง่ายนะ
ใช่ มาง่าย บรรยากาศสบายๆ ทุ่งนา ทุ่งนาค่ะ
นี่ครับทุ่งนานุ่นดูนก
ค่ะ <laughs>
<laughs> ลมเย็นๆครับผมธรรมชาติเนาะ
ใช่ ทั่วๆไป
เออบรรยากาศดี
เออ
นะครับ
ได้นั่งนั่งนั่งชิวๆใช่
นั่งชิวๆรับลมกินอาหารมาเป็นหมู่คณะได้นะครับ
นะคะ
โทรมาได้เนาะนะเนาะ
ใช่ โทรมาได้ค่ะ โทรมาจอง
เบอร์เบอร์โทรอะไรครับนะ
เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ห้าสี่สองหก ค่ะ
แล้วก็เพจ อินทผลัม
เพจอินทผลัม สองสองสอง อินทผลัมสนามชัยค่ะ ใช่
มาได้ครับวันนี้
มาได้ค่ะ
เปิดทุกวันไหมครับนะ
เปิดทุกวันเลยค่ะเปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเนาะ
ตอนนี้เปิดทุกวัน
อ่าสามโมงถึง
ใช่ สามโมงถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันนะครับผม
ทุกวันค่ะ เชิญได้ค่ะ
รอต้อนรับอยู่บรรยากาศดีๆครับนี่